สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเด็กๆก็จะมาพบกับนะคะการแนะนำนะคะ กิจกรรมชุมนุมคณิตศาสตร์โปรแกรม GSP นะคะ ซึ่งนะคะในกิจกรรมนี้ชุมนุมนี้นะคะก็จะมีครู A นะคะแล้วก็ครูบิวนะคะเป็นคุณครูที่ปรึกษากิจกรรมชุมนุมนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะไปลองเข้าไปดูนะคะว่า โปรแกรม GSP นะคะ มีชื่อเต็มว่าอะไรนะคะและมีลักษณะการใช้งานอย่างไร นำมาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ คณิตศาสตร์ได้อย่างไรนะคะรวมถึงการติดตั้งโปรแกรมนะคะเด็กๆลองเข้าไปศึกษาดูจากคลิปวิดีโอนี้นะคะจะได้ รู้จักโปรแกรม GSP ในเบื้องต้นนะคะไปพบกันได้เลยค่ะไปชมกันได้เลยค่ะ
ให้นักเรียนนะคะดาวน์โหลดไฟล์ zip ที่ครูนะคะแนบมาให้ แล้วนักเรียนก็จะได้เป็นดังภาพนะคะ GSP ไฟล์ นะคะแล้วนักเรียนก็คลิกขวาไป extract ไฟล์นะคะ ดังรูปนะคะเพื่อที่จะติดตั้งโปรแกรมในเบื้องต้นนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกขวา extract ไฟล์เรียบร้อยนักเรียนก็จะได้โฟลเดอร์ GSP นะคะให้ดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะเป็นไอคอนนะคะ GSP ไฟล์ หรือว่า GSP 5 นะคะนักเรียนก็ดับเบิลคลิกเพื่อใช้งานค่ะถ้ามีหน้าต่างที่ถาม การใช้งานนะคะเกี่ยวกับความปลอดภัยนักเรียนก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อกดใช้งานนะคะนักเรียนก็จะได้หน้าต่างของโปรแกรมนะคะดังภาพนี้นะคะก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น เมนูบาร์นะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Word หรือว่า Windows พวก Microsoft ต่างๆที่นักเรียนใช้งานอยู่นะคะส่วนแถบด้านข้างซ้ายมือก็จะเป็น Toolbar เป็นเครื่องมือของโปรแกรม GSP นะคะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันว่ามันใช้งานอะไรยังไงบ้างนะคะ